เราจะรู้ว่าน้องหมาน้องแมวเป็นโรคตับหรือไม่ และมีสาเหตุมาจากอะไร น้องจำเป็นที่จะต้องได้รับการตรวจวินิจฉัย เพื่อที่จะหาสาเหตุของโรคนะคะ เราสามารถที่จะเช็คอาการโรคตับของน้องหมาน้องแมวที่บ้านได้ค่ะ โดยอาการโรคตับเบื้องต้นที่เราจะสังเกตเห็นมีดังนี้ค่ะ ซึม เบื่ออาหารหรือกินอาหารลดลง น้ำหนักตัวลดลง น้องอาจมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปค่ะ ดูแบบซึมๆแปลกๆ กินอาหารน้อยๆ หรืออาจจะกินน้ำบ่อยกว่าปกตินะคะ น้องหมาน้องแมวบางตัวอาจจะพบอาเจียนหรือว่าท้องเสียร่วมด้วย หรือบางครั้งเราอาจจะพบว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยมีภาวะตัวเหลือง ถ้าน้องหมาน้องแมวมีอาการต่างๆ ดังนี้ อย่านิ่งนอนใจนะคะ ควรจะรีบพาไปตรวจกับสัตวแพทย์ค่ะ เพื่อที่จะหาสาเหตุนะคะ แล้วก็วินิจฉัยว่าน้องมีปัญหาโรคตับไหม การได้รับการตรวจรักษาที่เร็วตั้งแต่เราเริ่มสังเกตเห็นอาการผิดปกติของน้อง ก็จะมีประโยชน์ต่อการรักษาและเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของน้อง และยังช่วยลดสถานการณ์ความรุนแรงของโรคให้เกิดขึ้นช้าลงด้วยค่ะ